สวัสดีครับผม จากกุลุอีสานครับพี่น้องครับ นะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ เป็น ต้นพันธุ์ที่เป็นโรคใบหยิกนะครับมาปลูกเนาะ ก็ ปลูกได้ ราวๆประมาณ ยี่สิบมื้อนะครับผมประมาณยี่สิบมื้อนะผมก็จำมื้อบ่ได้ ประมาณนี้แหละ นะครับ ปลูกยี่สิบมื้อนี่แซ่ท่อนพันธุ์ด้วย ปุ๋ยหมักนะครับผมสูตรปุ๋ยหมัก เนาะ ปลูกนี่บ่ได้รองพื้นนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดไร่เนาะหกถึงเจ็ดไร่ประมาณนี้แหละ ห้าหกเจ็ดไร่นี่แหละประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันปลูกคนละคนละช่วงกัน มันอยู่ในกันนำกันเนี่ยปลูกคนละช่วง มันก็เลยรวมกันจักให้เป็นจักให้ก็บ่รู้นะ แต่ว่าตัวนี้เอาคลิปนี้เนี่ยผมเอามาให้เบิ่งพันธุ์เกษตรศาสตร์พี่น้อง นะผมยี่สิบ ประมาณยี่สิบมื้อยี่สิบกว่าๆน้อยๆนี่แหละ นะครับ ผมมาให้เบิ่งประสิทธิภาพของ อาจจะบอกว่าประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักเลยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกเลย บ่ผมปลูกนี่ตอนนี้ทุกแปลงที่ผมปลูกบ่ได้รองพื้นนะครับบ่ได้รองพื้น เนาะผมบ่ได้รองพื้นแล้วก็ แซ่ ท่อนพันธุ์เอามาปลูกเนี่ยด้วยปุ๋ยหมัก นะครับผมเป็นปุ๋ยหมักพี่น้องเบิ่ง ผมจะให้เบิ่งว่าหยัง เบิ่งว่าเนี่ย ระบบรากนี่บ่รู้เพราะว่าน้อยอยู่บ่อยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะแต่ว่า ผมก็สิบอกเลยว่า หนึ่งถึงสามเดือนสำหรับสูตรระบบของผมเนี่ยสร้างต้นสร้างใบก่อนตอนนี้ ปลูกยี่สิบกว่ามื้อเอายี่สิบกว่ามื้อพี่น้อง ต้นใบเป็นไงพี่น้องต้นใบเป็นไง ต้นอวบใหญ่นะครับผมผมบอก เน้นตอนแรกเลยคือสร้างต้นกับสร้างใบเป็นบ่ นะครับผมนี่เป็น มันสำปะหลังที่เป็นโรคใบหยิกพร้อมนะครับที่เอามา เป็นโรคพร้อมนะครับ เบิ่ง ใบก็ยังกลางดีพร้อม ใบกลางดี ลองเบิ่งเนี่ย นี่นะครับเนี่ยเป็นโรคดิเห็นบ่เนี่ยต้นใบยังซี่ก็เป็นโรคแต่ว่าเขาก็ยัง มีมีความกลางมีความกลางอยู่เนาะเบิ่งเราลำต้นอวบใหญ่ นี่ก็สิบ่งบอกว่าประสิทธิภาพของ อาจจะเป็นบ่รู้ล่ะ <laughs> แต่ว่าผมว่าถ้ามันอวบใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาแซ่ท่อนพันธุ์แบบนี้ นะครับผมมาปลูกบ่ได้รองพื้น นะครับผมเราความอวบความสวยงามขึ้นมายี่สิบกว่ามือได้ประมาณนี้ผมก็ว่า ประสิทธิภาพมันก็ดี นะครับผมถึงก็บ่รู้ว่าแซ่บ่แซ่เรานี่แต่ว่าตอนนี้คือแซ่ด้วยตัวนี้ล่ะ แล้วก็ปลูกมาแล้วมันมันดีแบบนี้ นี่คือเริ่มต้นปลูก เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง นะครับผมเบิ่งพี่น้อง อวบดี ลำอวบ ไอเป็นโรคนี่บ่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าเป็นอยู่แล้วอันนี้เป็นท่อน มันเก่านะครับเห็นบ่ เป็นโรคนี่ อยู่แล้วเนาะพี่น้อง เนี่ยสวยงามลำนี่อวบใหญ่มาโครงสร้างมาดีแบบนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ให้ปุ๋ยทางใบรอบแรกนะผมเดี๋ยวผมสิมาให้แล้วเพราะว่าเนี่ยคลิปที่ผมมานั่งเฮ็ดอยู่นี่คือผมมาเบิ่ง ว่ามันสำปะหลังพร้อมที่สิ ให้ปุ๋ยทางใบรอบแรกไป ตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมรับแล้วพี่น้อง เนี่ยใบก็พร้อมรับแล้ว นะครับ เราผมก็มาเบิ่งว่าเนี่ยขั้นตอนแรกคือเขาดูดสารอาหารจากท่อนพันธุ์มาใส่งานแล้ว ไอ้ดูดสารอาหารที่มีต้นมี เอ้ยมีรากแล้วก็มีต้นมีใบเนี่ยเขาดูดออกมาใส่แล้ว ตอนนี้ยี่สิบกว่ามื้อเนี่ย นะผมดูดออกมาใส่แล้วที่นี่แหละเขาจะเอาอาหารมาป้อนให้มันด้วยสูตรปุ๋ยหมักของผมนี่แหละ นะผมฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนำกัน แล้วก็มาเฮ็ดไปนำกันเพราะว่า สูตรนี้เนี่ยเป็นการเฮ็ดมันสำปะหลังแบบลดต้นทุนนะครับผมเป็นการเฮ็ดมันสำปะหลังแบบลดต้นทุนเพราะว่า เขาสิ save ทุนได้อย่างหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ save ทุนได้อย่างหลายเลย นะครับผมถ้าเขามาเฮ็ดสูตรนี้ เอาครับผม ก็สิพามาเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเบิ่งมันก็ประมาณกันเนี่ยเห็นบ่ต้นยังอวบเลย ต้นอวบเป็นคอใหญ่พี่น้องเห็นบ่นะครับ สวยงามบ่พี่น้องเบิ่ง ต้นอวบสวยงามดียี่สิบมื้อเนี่ย เนี่ยล้ำเบิ่งล้ำขนาดนี้แล้ว โอ้เฮงถึกถ้าถึกปุ๋ยนะพี่น้อง นะผมผมผมสิกล้าว่าถึกปุ๋ยแล้วผมกล้าการันตีเพราะว่าผมใส่ระบบกับเฮ็ดติดตามมาตลอด นะผมว่าถึกปุ๋ยเราสิเป็นได ถ้าถึกปุ๋ยสูตรตัวนี้ทางใบรอบแรกเข้าไปเนี่ยประมาณสี่ถึงห้ามื้อออกมาติดตามนี่สวยงามเลยล่ะนะครับผมผมก็สิพาพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ นะผมสำหรับคลิปของผมเนี่ย ผมสิเฮ็ดแล้วก็ติดตามพี่น้องไปเรื่อยๆ นะผมถ้า ก็คือผู้ใดที่ติดตามผมมาเรื่อยๆผมก็ เนาะเฮ็ดแล้วก็ติดตามให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ย สวยงามอีหลี คือตรงนี้เป็นอย่างผมคือให้เบิ่งในแถวนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นเกษตรศาสตร์ ที่ผมเนี่ย ไปไปเอาท่อนพันธุ์มานะผมไปเอาท่อนพันธุ์ จากแปลงอื่นน่ะมามีแค่นี้นอกนั้นผมเอาลงอีกแปลงอื่นไปผมก็เลยเอามาใส่แปลงนี้เบิ่ง นอกนั้นเขาจะเป็นเนี่ยก้านแดงพี่น้องก้านแดง ครับผมก้านแดง แล้วผมก็จะฝากพี่น้องไว้อีกอย่างหนึ่งคือว่า ฝากพี่น้องติดตามไว้อีกอย่างหนึ่งคือระยะนะผมระยะ เป็นอย่างผมก็บอกว่าระยะระยะแบบเนี้ยผมปลูกระยะเมตรหนึ่งเมตรสิบเก้าสิบเซนขึ้นนะครับผมตอนเนี้ยเนี่ยแปลงเนี่ย นะครับผมบ่มีแปดสิบลงมานะครับผม บ่มีผมปลูกระยะเมตรหนึ่งแปดสิบเอ้ยเมตรหนึ่งเก้าสิบแล้วก็ร้อยสิบเลย นะครับผมเพราะว่าอย่างเพราะว่าการเฮ็ด แบบนี้นะมันสิดูแลง่ายแล้วมันสิใหญ่ไวพี่น้องคอยเบิ่งฝากพี่น้องติดตามเบิ่งไปนำกันมันก็สิเป็นเคสศึกษาให้เราพร้อมว่าถ้าเราเฮ็ดแบบนี้มันมันจริงบ่ ว่า มันมันใหญ่ไว แล้วมันก็สิดูแลง่ายแล้วมันก็ประหยัด ลงไปอีก แต่ว่าผลผลิตนี่บ่ได้ ก็เป็นจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันไปนำเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอ้าสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาเบิ่งมันเกษตรศาสตร์ห้าสิบ เป็น สายพันธุ์ที่เอาเป็นใบหยิกเนาะมาปลูกนะครับผม <laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นว่าเป็นใบหยิกกันไปเลยแต่ว่าใบเขายังกลางดีนะเป็นใบหยิกอยู่แต่ว่าใบกลางเห็นบ่นะครับผมเนี่ยใบยังกลางดีสังเคราะห์แสงได้ดีเลยล่ะ ถ้าเป็นอีกสายพันธุ์หนึงเนี่ยสายพันธุ์ที่เอาให้ผมบอกไปเลยก็คือสายพันธุ์แปดเก้าตอนเนี้ยถ้าปลูกขึ้นมาแบบนี้น่ะหยิกงอแบบยุ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ คลิปนี้จากกูลุยสันก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ไปจบ